เอาข้างหลังยังไหวกันเปล่า ไหวนะ เอาขอเสียงคนเมาหน่อยครับผม ไม่มีใครเมาเนาะที่นี่นะ คนเมามักบอกว่าตัวเองไม่เมานะฮะ นะครับแต่ว่าใครก็ตามที่ดื่มมาเยอะก็อย่าลืมนะฮะกลับบ้านดีๆแล้วกันนะครับผมก็ขอให้ไม่เจอด่านนะครับ แล้วก็ จริงๆเราให้คนขับที่มี สติขับบ้านก็ดีแต่ว่าอย่าอีกนานครับผมพูดไว้อย่าอีกนานเพราะว่าเรามีเพลงมาฝากเยอะมากนี่ผมเพิ่งดู list นี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ย วันนี้คือจัดแน่นจริงๆนะครับเพราะว่าเราเองก็ ค่อนข้างจะเก็บกดนะครับไม่ค่อยได้ร้องเพลงนาน นะครับไปบวชนานแล้วก็ได้อะไรมาเยอะครับผม ไม่รู้เหมือนกันครับผม นะครับ <laughs> เอาล่ะ เพลงต่อไปเพลงนี้ กลับมาโหมดแบบว่าเศร้าๆนิดนึงนะเพลงนี้ครับผมมอบให้กับ คนที่ชอบแอบมองข้างบน ชอบมองอะไรสูงๆ ที่บางทีไม่ค่อยเหมาะกับตัวเองเท่าไหร่แต่ก็ชอบมองมัน
คิดอยู่ ทนไว้ ทุกข์จะทนเท่าไร ความรักจะพาหัวใจไป คิดเอง ว่าต้องทนไว้ แต่ยิ่งทุกข์ยิ่งทนเท่าไร ความรักที่มียิ่งหายไป จะโทษดินจะโทษน้ำจะโทษเดือนและดาว กับเรื่องราวที่ปวดร้าวที่เธอมาทำแล้วหนีไป ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ ก็บอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไป อย่าจำว่าเคยมีใคร ว่ามีใครที่เคยทำร้าย ก็จบกันสักทีจบกันแค่นี้ ไม่มีใครมีแต่ฟ้า ที่มองมาเห็นน้ำตา จากนี้ไปเพราะถ้าฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ ก็บอกกันได้ไหม ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไป อย่าจำว่าเคยมีใคร ว่ามีใครที่เคยทำร้าย คนอย่างฉัน No, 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 no.